นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ เข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีอัปเดต ราคานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆต้องติดตามไว้อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นตารางที่หน้าเพจนะครับ ในไลฟ์สดนี่ยังไม่ได้เอาราคามานะครับ แต่ว่า ก็จะเป็นการแจ้งแนวโน้มคร่าวๆนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับเขาแจ้งมาตั้งแต่ว่าเมื่อคืน เมื่อตอนช่วงเมื่อคืนนะฮะ ที่เป็น ลบไอตัวที่ทายผลไปแล้วใช่ไหม พี่ลบไปแล้ว เข้ามาแล้วก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น ยูเรียกระต่ายนะครับ ตัวนี้นะฮะยูเรียกระต่ายแล้วก็ยูเรียแนนซี่นะครับ ตอนนี้ที่ ปรับราคานะครับทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ราคา ลงทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1688 นะครับ 16 20 0 นะครับ หรือว่า 0060 ก็ลงนะครับ แม่ปุ๋ยก็ลงนะครับ บางท่านถามว่าโอ้16 20 0ทำไมไม่ลงสักทีนึงนะครับ ลงให้แล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวผมอัปเดตเป็นตารางให้นะครับในเพจนะครับ ในไลฟ์วันนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเพิ่งลงมาเมื่อคืนนี้นะครับ ลงมา2รอบแล้วนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ บางท่านเนี่ยไม่เห็นตารางนะครับ เพราะว่าท่านไม่เคยเข้าไปที่หน้าเพจเลยนะครับ ท่านเข้ามาจากที่ผมไลฟ์สดนะครับ หรือท่านเลื่อนฟีดเจอผมนะครับ แล้วไม่ได้กดเข้าไปที่หน้าเพจนะครับ ถามกันมาตลอดเลยทำไมไม่เห็นบอกราคาไม่เห็นบอกราคานะครับ คร่าวๆวันนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับยูเรียกระต่ายเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยลงมาอีกตันละ200นะครับ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเนี่ยถ้าจำไม่ผิด น่าจะตันละ800นะครับที่ลงมานะครับ ตันละ800นะครับ800ถึง 1,000นะครับที่ลงมานะครับ ตั้งแต่หลังสงกรานต์นะครับ ตั้งแต่เมษามานะครับ ส่วน 16 20 0นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ลงมาถ้าจำไม่ผิดตันละ400แล้วนะครับ ที่ลงมานะครับ ปรับราคาลงมานะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตตารางให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วนะครับ กดไปที่โลโก้ไอนาดีดี.คอม ที่อยู่มุมบนด้านซ้ายมือของจอมือถือนะครับ กดเข้าไปแล้วมันจะไปเห็นที่หน้าเพจนะครับ บางท่านเนี่ยไม่เคยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ1888 1888 โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนะครับ อยู่นู่นนะฮะ ร้านเรามีหน้าร้านนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงนะครับว่า เอ๊ะมันมีหน้าร้านจริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้1888มงกุฎนะครับ1888มงกุฎนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับฝาก อะไรนะเขาเรียกว่า ฝากโปรโมทให้หน่อยนะครับนี่1888มงกุฎนะครับ ซื้อ ครบ10กระสอบแถมเสื้อ1ตัวนะครับจะเป็น1500ทิปเอ้ยไม่ใช่1500มงกุฎนะครับแล้วก็4000นะครับแล้วก็1888มงกุฎจะแถมเสื้อยืดแขนยาวอย่างเท่เลยนะครับเพื่อนๆนี่ ใครที่ไปซื้อแล้วก็ทวงถามที่ร้านได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ปล่อยมาสักพักหนึ่งนะครับบางท่านบอกว่าไม่ได้เสื้อนะครับเขาอาจจะ ของเก่ายังไม่หมดว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นก็รอร้านค้านิดหนึ่งนะครับบางร้านเนี่ยมีของแล้วบางร้านยังไม่มีนะครับก็อยู่ที่ว่าร้านเขารับของใหม่เข้าไปหรือยังเพราะว่าโปรโมชั่นตัวนี้มันเพิ่งมีเมื่อต้นเดือนนะครับ ตัวต่อไป เป็น มีเสื้อไหมมีเสื้อของจริงมาไหมขอให้น้องหยิบเสื้อของจริงมาให้หน่อย ขอเสื้อให้น้องหยิบเสื้อไอ้ฝ้ายก็ได้ เดี๋ยวให้น้องเขาเอาเสื้อมาให้ดูนะครับตัวนี้นะฮะ1888มงกุฎแล้วก็1500ทับทิม ผมเมื่อกี้ไปพูดว่าทิปนะครับทับทิมนะครับ หน้าร้านนะครับ นี่นะฮะมีทั้งนกปากห่างมีทั้ง16 20 0กระต่ายแล้วก็20 88นกก็มีนะฮะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตราคาไว้ที่หน้าเพจนะนี่เดี๋ยวผม เอาให้ดูตัวนี้ เสื้อ มงกุฎ อ่านก่อนเลยนะครับ พืชผล ล้นคัน คลองใจมหาชนนี่1888มงกุฎนะครับ ปุ๋ยขยันมันทุกเม็ดไม่ใช่มันโกแก่ ปุ๋ยปั้นเม็ดนะอันนี้นะครับปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด ไม่ใช่มันทุกเม็ดนะ เดี๋ยว ผมให้ทายดีกว่านี่เอาเสื้อมาแล้วไหนๆเอาเสื้อมาแล้วเล่นเกมกันหน่อยเล่นเกมกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดใส่ยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่นะฮะ โอเคใครอยากเล่นเกมนะเอากดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะ เล่นเกมแจกเสื้อตัวนี้เลยนะครับขอหม้อหุงข้าวของม้าบินใบหนึ่งด้วยครับ ขอหม้อหุงข้าวของม้าบินด้วยเดี๋ยวให้ขึ้นว่าม้าบินเขาแจกอะไรนะครับ โฆษณาให้เขาหน่อยนะฮะ1888มงกุฎนะครับนี่เสื้อโคตรสวยเลยนะฮะ เดี๋ยวจะมีคำถามนะครับเพื่อนๆ นี่สวยไหมครับสวยไหม เดี๋ยวให้น้องใส่โชว์ซะหน่อยพีมาใส่โชว์ที่พีมา ใส่เลยนี่มีนายแบบนะครับ ใส่โชว์เลย พีบอกว่าเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ยกูกำลังขนของ เฮ้ยไม่ต้องกลัวยับทำแรงๆเหมือนชาวนาผมบอกให้นะครับเสื้อตัวนี้นะครับจะได้มาเนี่ยซื้อ1888มงกุฎ10กระสอบเท่ากับเท่าไหร่ 8,000 กว่าตัวนี้ 8,000 กว่านะครับนี่ ใส่แล้วหล่อเหมือนน้องผมเลยเห็นไหมครับ นี่ด้านหน้าเขียนเลยเทอร่าโก1888นี่มีชฎาอยู่ด้วย ชฎาหรือมงกุฎ มงกุฎ ตรามงกุฎนี่หันหลังให้หน่อยโคตรเท่เลย สุดยอด ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ดอาหารหน้าไปนะครับคำถาม สโลแกนปุ๋ยมงกุฎ พิมพ์มาเลยครับ1888สโลแกนว่าอะไรครับปุ๋ยมงกุฎสโลแกนว่าอะไร1รางวัลครับเสื้อตัวที่น้องใส่อยู่นี่นะครับ ขอบคุณมากเรียบร้อยแล้วเอาไปเลยตัวนี้แหละ
ไม่ถอย
ไม่ถอดนะถอดดิ <laughs> ถอดให้น้องถอดก่อนนะ เอาไปเลยเดี๋ยวเอาตัวใหม่ให้นะเอาตัวใหม่ให้นะครับนี่ มีใครพิมพ์มายังแอน
มีลูกค้าถาม
มีลูกค้าถามยังไม่มีใครเล่นเกมเอาเสื้อไปฟรีนะตัวนี้1ตัว สโลแกนปุ๋ยมงกุฎนะครับ ปุ๋ยมงกุฎเอ้ยหมู <laughs> ปุ๋ยมงกุฎสโลแกนว่าอะไรแอนขึ้นโลโก้ให้หน่อยว่า เราแจกอะไรนะครับ นี่นะครับปุ๋ยขยันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปุ๋ยขยันอะไรเอ่ยผมใบ้ให้แล้วนะครับ ให้เสื้อไปเลย1ตัวนะครับสำหรับใครที่ทายถูกนะครับ เดี๋ยวมีหม้อหุงข้าวอีกนะใช่ไหมใครยังไม่หยิบหม้อหุงข้าวให้ผมเลยเนี่ยรอนานเลยอ๋อมาแล้วมาแล้วนะครับ ปุ๋ยตราม้าบินนะครับ ม้าบินแจกอะไร เฮ้ยแต่ผมลืมอ่ะม้าบินซื้อเท่าไหร่นะแอน นี่นะครับ แจก10กระสอบปุ๋ยสูตรนะครับ10กระสอบม้าบินแถมหม้อหุงข้าวนะครับ ขนาดเท่าไหร่26 เซนติเมตรจำนวน1ใบเมื่อซื้อปุ๋ยตราม้าบินครบ10กระสอบนี่ ให้ผมโฆษณาว่าปุ๋ยไอ้หม้อแข็งแรงดีไหมแบบที่จีนมันโฆษณาทุบ <laughs> ไม่ได้นะครับอันนี้ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อดีด้วยนะนี่นะครับ นี่ STV นะครับ Quality อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่เห็นนะฮะนี่
พี่เมื่อกี้มีคนตอบมาแล้วพี่ ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
อ้าวพี่ทักเข้าไปที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวให้แอดมินทักเข้าไปนะครับว่า เป็นผู้โชคดีนะครับรับเสื้อปุ๋ยตรามงกุฎนะครับเป็นหนึ่งรางวัลนะครับ ต่อไปเป็นหม้อหุงข้าว อันนี้ค่าส่งแพงไหมเนี่ย อ้าวไม่เป็นไรแจกหม้อหุงข้าวนะครับผมว่าไปถึงบ้านท่านอาจจะบุบนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาจะ โยนหรือว่าเขาจะยื่นให้ท่านอย่างนี้นะครับอ่ะ เป็นหม้อนะครับใบนี้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับสำหรับคนที่ ตอบถูกนะครับ สโลแกน ปุ๋ยตราม้าบินครับ พิมพ์อะไรครับไม่มีใบให้ด้วยได้หม้อหุงข้าวนะครับสโลแกนปุ๋ยตราม้าบินครับ ปุ๋ยตราม้าบินมีสโลแกนว่าอะไร ใครตอบถูกรับหม้อหุงข้าวไปเลยนะครับ1ใบฟรีๆนะครับ อ้าวระหว่างนี้มีเพื่อนๆถามมาว่า พ่อค้าแบกปุ๋ยให้ดูหน่อยได้ไหม ได้มาดิเดี๋ยวแบกให้ดู อุ้ยเดี๋ยวฝาปิวนะครับ นี่ เดี๋ยวตามมาเลยครับ อ้าวไม่มีปุ๋ยให้ผมแบก เขาบอกว่าให้ผมแบกปุ๋ยโชว์หนึ่งลูก เขาบอกให้ผมเนี่ยคนในไลฟ์บอกให้ผมแบกปุ๋ยโชว์หนึ่งลูก
เราก็จะยกไฟบาร์ให้เดี๋ยวออกทีวี
มาให้ลองลูกนึงสิมีอะไรให้สไลด์มาเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับเป็นพ่อค้าปุ๋ยต้องแบกปุ๋ยได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นสูงนี้ด้วย ถ้าขึ้นสูงนี้ต้องหัวอย่างเดียวถูกไหมมาหัวเลยนี่
อันนี้ได้แล้วครับ
ได้ครับ นี่ นี่ แล้วเวลาจะแบกนะเวลาจะโยนแล้วต้องขยับนิดนึงเอ้ยไม่ทัน เอาขึ้นมา เอาขึ้นเลยเอาขึ้นไป นี่ เห็นไหมเสร็จปุ๊บวางนี่ ปั๊บไม่ธรรมดา โอ้ อันนี้เมื่อก่อนก็แบกนะครับเมื่อก่อนก็แบกขายเองก็แบกเองร้านเล็กๆนะครับเมื่อก่อนนี้ ไม่ได้ร้านใหญ่นะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องจ้างคนงานและแบกไม่ไหวนะครับ เพื่อนๆที่ชมไลฟ์อยู่นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมแจกเสื้อแจกหม้อไปแล้วม้าบินมีคนตอบได้ยังครับ
มีแล้วพี่
ม้าบินมีคนตอบได้แล้วนะครับ
ชื่อเฟซว่าเกมลูกชายคนเล็ก
เจมส์ลูกชายคนเล็ก
ตอบว่าปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรง
สโลแกนของปุ๋ยม้าบินนะครับ ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรงนะครับนี่เขาก็มี1888เหมือนกัน พาไปดูด้านใน โซนนี้นะครับ ใกล้โรงงานใกล้โกดังนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่ตุนเยอะเพราะหมดเราวิ่งไปเอาที่โกดังได้ ก็เลยไม่ต้องตุนเยอะนะครับใกล้โรงงานแค่ 70-80 โลนะครับ มีทั้ง นกปากห่างม้าบินมงกุฎแนนซี่ มะกอกนะครับ กระต่าย นะฮะ ปุ๋ยสูตรอื่นก็สั่งได้นะครับ ตอนนี้มีแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ผมพาไปดูตรงนี้ครับเราเริ่มทำใหม่แล้วไปปวดหลังจริงด้วย นะฮะนี่เดี๋ยวพามานะมีหน้าร้านนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ จับหลังตากล้องด้วยนะ เอามือแตะไว้เดี๋ยวหงายท้องนะครับ อ่ะอันนี้โซนหน้าร้านช่วงนี้ยังไม่ได้ทำนากันนะครับ ก็จะเงียบๆหน่อยนะฮะ นี่เพื่อนๆอ้าวลุงเลิกตีแล้วนะครับ แต่มาดูแปลงนี้ได้นะครับผมพาเพื่อนๆมาดูนะฮะ ใครที่ติดตามเพจอยู่นะ เราทำแปลง เมล็ด พันธุ์ข้าวนะครับ โชว์ให้ดูเลยว่าเราใช้ปุ๋ยอะไรสูตรอะไรรอบที่1ใช้อะไรรอบที่2ใช้อะไรรอบแต่งหน้าใช้อะไรนะครับ แล้วทำไมถึงได้เกรียนนาทำไมไม่มีข้าวดีดนะครับไม่รกเลยนะครับไลฟ์สด เน้นของจริงนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆเราเนี่ย รอให้ขึ้นนะครับหลังจากล่อให้ขึ้นเนี่ยเราหมักด้วย ยาตัวหนึ่งนะครับชื่อบุชเชอร์นะครับหมักเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ตีนะตอนนั้นนะยังไม่ได้ตีนะครับ พอมันท่วมยอดเสร็จปุ๊บถึงจะตีมาตีก็คือตีวันนี้นะครับ ตีแล้วเนี่ยเดี๋ยว ปล่อยให้มันขึ้นอีกรอบนึงนะครับ ล่อให้มันขึ้นอีกรอบนึงนะครับแล้วตีอีกรอบนึงแล้วก็ลูบเทือกแล้วก็หว่านนะครับอย่างแปลงนู้นนะฮะนั่น แปลงนู้นนะฮะยังไม่ตีนะแต่น้ำนะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนั้นก็ลงยาวุชเชอร์ไปแล้วนะครับแต่จริงๆอ่ะผมอยากจะทำให้มันแตกต่างกันซ้ายกับขวานะครับ คนละแปลงนะครับ แต่ว่าเจ้าของนาเขา อยากให้มันได้ดีอ่ะ ถ้าลองก็เลย ลองไปแล้วหลายรอบเขาก็เลยอยากให้มันได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ ทั้งสองแปลงนี้เดี๋ยวติดตามในไลฟ์สดได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปทักทายเพื่อนๆสักนิดหนึ่งนะครับ
เหลือปุ๋ย2755นั้นซีนะพี่
อ๋อ2755แนนซี่ เดี๋ยวผมพา ไปดูอ๋อไม่ต้องก็ได้แอนไม่ต้องไปละ บอกนี่แหละแปลงนี้แหละผลแรกเราใช้3000แนนซี่นะครับมีตารางให้ด้วยนะรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้ว3000แนนซี่นะครับเราหว่านวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะใครไปย้อนดูในไลฟ์สดก็มีตารางบอกเลยว่า แปลงนี้ขาดไปแค่5ถังนะได้เกียนนะขนาดร้อนๆนะผมจะบอกให้ แปลงนี้หว่านหนแรก 30 00 แนนซี่นะครับหนที่2นะครับ 27 55 แนนซี่และหนสุดท้าย 15 3 21 แนนซี่ที่ผมแบกโชว์เมื่อกี้นี้นะครับ เพื่อนๆไปดูในตารางนะครับว่าผมหว่านวันที่เท่าไหร่อายุข้าวกี่วันนะครับ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวได้น้องแอนโพสตารางนั้นทิ้งไว้อีกทีหนึ่งนะครับสูตรของเรานะครับแต่ว่ามันเป็นสูตรที่ช่วงหน้าร้อนนะครับเพื่อนๆมันขาดไป5ถังนะครับ ไม่มีใครได้เกียนเลยช่วงนั้นนะครับขนาดลงสียังชมเลยนะครับว่าโอ้โหทำได้ขาดไป5ถังได้เกียนนะครับ แล้วเหมือนจะได้เท่าไหร่นะแอนจำได้ไหม11,700ป่ะ11,700นะขนาดร้อนๆนะ นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับแปลงนี้ใครจะดูไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวมีเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็ราคาปุ๋ยนะครับกดติดตามไว้กดเข้าที่หน้าเพจนะครับวันนี้ไม่ได้เอาตารางมาโชว์นะครับแต่ว่า จะเป็นพรุ่งนี้นะแอนเนาะพรุ่งนี้ตารางน่าจะเสร็จนะครับก็จะเป็นปุ๋ยทุกตัวเลยคร่าวๆแนวโน้มก็ยังลงอยู่ต่อเนื่องนะครับผมแจ้งไปตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วใครไม่เคยดูไลฟ์สดผมนะครับผมแจ้งไว้ว่านะครับปุ๋ยจะลงนะครับตั้งแต่ปลายเมษาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่จะซื้อใช้ก็ซื้อแต่พอใช้นะครับซื้อหมด ใช้หมดแล้วก็ซื้อใหม่นะครับอ่ะยังไงนะครับวันนี้ทีมงานนาดีดี.com นะครับต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ